กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
เด็กชงค่ะ
พลังงานนะที่ใช้ไปทั้งหมดประมาณ 1,440 แคลอรี่นะครับ ระยะเวลาในการใช้ทั้งหมด
เป็นไก่
2 ชั่วโมง 21 นาทีครับผม
ไม่ได้เรื่องเลย
นี่
ไล่ออก
ผมใช้นี่
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
วัด
นี่ขับรถมากินข้าวใช่ไหม
โอ้โห ระยะทาง 82 กิโล
กลับบ้านไม่มีข้าวกินเหรอ
ไม่มี
พลังงาน
ตี 3ตื่น6 โมงยังจะชวนมาอีกอ่ะคิดดูดิ
1,440 แคล
โอ้โห
แล้วก็
ใครชวนใคร
ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 21 นาที
เจี๊ยบเจี๊ยบพี่ขอโทษโคตรอยากน้ำเลย หิวน้ำมาก
สุดยอดมาก
เอาอะไรนั่นไง
สุดยอดมาก 82 กิโล ใช่ มันวัดได้ 82 กิโลนะ อาจจะบวกลบหรือเปล่า ไม่มั่นใจ
อันนี้น้ำหนักเหรอ
<laughs> กิโลกรัม
วิบากของการกินก็คือกิโลกรัม
กิโลกรัมนะ
กรรมจากกรรมที่เกิดจากการกินก็คือกิโลกรัม
ใช่
ที่แทนคุณได้บอกไว้
อันนี้แก้วใครแก้วพี่หมีเหรอ
<laughs>
ใช่ครับ
อ้าว
กินคนเดียวสองแก้ว
อาจารย์ล่ะคะแอดปัดอ๋ออาจารย์ไปล้างเนื้อล้างตัวครับผม ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ นะไลฟ์แป๊บเดียวนะไลฟ์พูดคุยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอาจจะแบบ เดี๋ยวพักทานข้าวแป๊บหนึ่งนะฮะ อุ้ยตัวนั้นมีแป๊ะซาปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบอ่ะ
พอเห็นของกินปุ๊บย้ายเลย
โอ้โห ไม่เอาอ่ะ
อันนี้มัน
เคี้ยวยาก <laughs> หิวโซใช่หิวโซสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านุ่นน้องนุ่นสวัสดีครับเนาะคุณ
ปัด
น้ำตานะฮะ
ปัดกินน้ำอะไร โค้กไหม
ได้พี่โอ้ ร้องเพลงอีก <laughs> ร้องเพลงอีกเก่งทุกคนเลยค่ะเหนื่อยไหม แอดแหลมเป็นไงบ้างครับอ๋อตอนนี้ก็ โดนไป2 เข็มนะฮะ โดนไป2 เข็มโดนไป2 เข็ม โดนไป2 เข็มยังไม่ทันขึ้นเลยนะฮะ เมื่อวานซื้ออุปกรณ์รักษาพยาบาลเบื้องต้นไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็น ยาเหลืองทินเจอร์แอลกอฮอล์ผ้าก๊อซแปะแผล ต่างๆนะฮะปรากฏว่าเพื่อนได้ใช้คนแรกเลยครับ <laughs> ยังไม่ทันขึ้นเลย รออยู่ร้านข้าวแต่แรกก็จบแล้ว ใช่ไหม ไม่น่าไปเลยจริงๆเนาะ ไม่หมายถึงว่าผมไม่น่าไป หิวเลยเนี่ย หิวโซเลย ขอบคุณครับพี่ เฮ้ยโค้กใครอ่ะของใครอ่ะ
อันนี้ของพี่หมี
แล้วเนี่ย
ก็ยังไม่มีไง
เอาเหรออันนี้อะไรฮะ
เอาไหม
ไส้เอาโอเควางเลยพี่ มาเลยจ้า ใช้พลังงานไปประมาณ 1,440 แคลนะฮะแล้วก็จะกินอีกประมาณ 2,000 แคล <laughs> ใจมาก ขอบคุณมากครับพี่โท นี่พี่โทอยู่นู่น <laughs> พี่โททักทายหน่อยพี่ <laughs> อันนี้หน่วยยังชีพนะฮะหน่วยยังชีพก็จะมีน้ำมีสปอนเซอร์ มีน้ำเปล่ามี M100 มี เกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่โทนะฝ่ายสนับสนุนฝ่าย ดูแลนะฮะฝ่ายดูแล
เมื่อกี้น้ำมันพุ่ง
น้องลิสาคนสวยล่ะคะโอ้ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ลงมาด้วยกันนะฮะน้องลิสานี่เก่งนะ ขึ้นแล้วก็ลงมาได้แบบโอเคเลยนี่ ทักทายพี่เขาถามพี่เขาถาม
เกือบ สวัสดีค่ะเกือบพลาดหลายรอบแล้วพี่บัตรจะได้เสียงกรี๊ด
ไปเหยียบกิ่งไม้ดังปัดแปลดปลุด <laughs> ตลก น้องลิสาคนสวยเก่งจังใช่ นะ เก่งเก่งเก่งทุกคนเก่งทุกคนแหละแม่แม่ยิ่งแม่แม่นี่โอ้โหอย่างโคตรเก่ง เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ขึ้นกันไปแบบสุดยอดจริง แอดแหลมเป็นไงบ้างครับโอเคดีขึ้นแล้วฮะโดนเย็บไปสองเข็มใช่ไหม
เข็ม
โดนเย็บไป2 เข็มฉีดยาชา ยาบาดทะยักอะไรไปเรียบร้อยนะฮะ ยังไม่ทันขึ้นเขาเลยโดนซะแล้ว หรือจะเป็นแผนที่เขาวางมา
ใช่เขาเหนื่อยไง
<laughs> แต่มันวาง
เราจะเป็นลมไงรอบนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้เดี๋ยวเสียฟอร์มกลัวบาดมือตัวเองเลย
แต่มัน แต่มันวางซะ work เกินไปอ่ะ <laughs> ใช่ไหมมันจะวางอะไรกับ work ขนาดนี้ไม่น่าใช่ละ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แผนของพี่หมีใช่ไหม
ไม่ใช่แผนไม่ใช่แผนแหลมนะแผนพี่หมี
เป็นแผนของพี่หมี แผนพี่หมีแผนพี่หมี
พี่หมียิ้มเลยอ่ะพอไม่ได้ขึ้น
หรือว่าแผนนั้นอาจจะเป็นแผนตกแต่ง <laughs> ของการแสดงนักแสดงอะไรเงี้ย
เขาจับมือกันมาแล้วสองคนหรือเปล่า
อ๋อดูลงทุนไปหน่อยใช่ไหมนุ่นบอกดูลงทุนไปหน่อย
เขาแท็กแล้ว
เดินเหมือนเป็นเจ้าของร้านเลย
ของเรามาแล้ว
จ๋า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่
คือขวดอะไรเป็นขวดอะไรเอาออกหน่อยได้ไหมอ่ะมันเยอะเกินอ่ะ
นี่ของพี่ต้นไง ต้นกล้า ต้องขอบคุณกระเป๋ายาของพี่ปาดได้ใช้เลยจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ <laughs> กระเป๋ายาพี่อ่ะ ให้คนอื่นได้ใช้มั่งนะ กินข้าวเนี่ยครับ เป็นร้านที่ทานเมื่อเช้าครับพี่ เป็นร้านที่ทานเมื่อเช้า ขอบคุณครับพี่กระแต ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับสำหรับแมวเหมียวเหมียว ไป เห็นทางขึ้น อยากขึ้นไปบ้างเลยโอ้โหแบบพี่วานสุด
เราขอกินเลยได้ไหมอ่ะ
กินหนึ่งกินเลย
เอาง่ายๆอ่ะมันโหดจริงแต่ว่าจะบอกว่าอะไรบ้างแม่แม่ยังขึ้นไปได้อ่ะ หนุ่มๆอย่างเรานี่ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ไหว
สบาย <laughs> เออ ลงเขาแล้วเหรอลงแล้วครับผมตอนนี้มาอยู่ร้านข้าวแล้วฮะ ก็อย่างดีอะว่าผมคือเอาพอดีผมเอาสเปรย์ฉีดพวกแบบคลายกล้ามเนื้อพวกแบบสเปรย์เย็นนะก็ได้ฉีดให้อาจารย์นะ ตอนลงมาข้างล่างแล้วอะไรเงี้ย ขอบคุณมากครับพี่อ่าฮะ
รีบเถินมาถึงก็กินเลย
ครับบุญเนาะบุญกุศลนะ เออขึ้นก็ไม่ขึ้นเออ
รีบมาแล้ว
หิวไง
อืม
กินเลย ไอ้ของใครเอ่ยข้าวผัด ข้าวผัดพี่หมี
ไม่ใช่ของเขาของพี่หมีเหรอ
พี่หมี
แล้วแกไปไหนล่ะ
เดินไปไหนไม่รู้
ขอบคุณมากมากครับผมหนุ่มอย่างหนุ่มอย่างเราดมยาดมเยอะเอ้ยฉันไม่ดมนะจ๊ะ
สั่งสองแก้วสามแก้ว
สองแก้วสามแก้ว หนุ่มๆอย่างฉันไม่ดมนะจ๊ะจะบอกให้เออ แต่วันนี้รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยตรงไหนรู้ป่ะคือครั้งที่แล้วอ่ะมันขึ้น ไปตัวเปล่ากับแค่เลยนะโทรศัพท์ไลฟ์สดแต่รอบนี้คือแบกกระเป๋ายา น้ำแล้วก็พวกแบบอะไรเงี้ยเผื่อฉุกเฉินไงเผื่อแบบใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยกันทันหันนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันช่วยเร็วเกินไปอ่ะ <laughs> มันช่วยเร็วเกินไปคือช่วยเพื่อน คนแรกเลยอ่ะเออมันรีบเกินไปแล้วบอกว่า <laughs> มันยังไม่ทันขึ้นหน้าผาเลย มันโดน เข้าเนื้อก่อนเลยอ่ะ เออ
ที่ปกติ มันไม่เด่นคืออะไร
ไม่หรือว่า
เออมันเกิดขึ้นไวมาก คือแหลมเดินอยู่หน้าผมผมเดินตามหลัง ผมเห็นแล้วมันสะดุดไอ้สะดุดนี่เนี่ยต้นอะไรก้านอะไรนะต้นตอข้าวโพดอะเนาะ โอ้ยสุดยอดเลย
ใช่
แอดปัดไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็น พา อะไรครับงงเป็นพาอะไรพาหุงเหรอ <laughs> พาหุง
เออเราไม่ได้สั่งข้าวเลย
พาระหรือเปล่า <laughs>
เราไม่ได้สั่งข้าว
ดูไม่ทันครับอ๋อผมเพิ่งมาไลฟ์เนี่ยแหละครับตอนขึ้นไปไม่ได้ดูโอ้เห็น
กินอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับพี่แนทสวัสดีครับพี่ ภาระอาจารย์บอก <laughs> โอ้ยผมไม่เป็นภาระนะพี่ฟ้าใส วันนี้ไม่เป็นภาระใครทั้งนั้นก็ไม่เคยเป็นภาระใครอยู่แล้วนะผมขึ้นของผมไปได้สบาย อาจจะมีแค่หอบบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเห็นตัวที่ทำให้เกิดเหตุแล้วอ๋อ ทานข้าวกันที่ไหนครับร้านเดิมเลยครับชื่อว่าร้าน ไร่อะไรนะ
ไล่อิสระ
ไร่อิสระนะฮะ ไร่อิสระผมสั่งไปแล้วผมสั่งเนื้อน่องลายอะไรไปเมื่อกี้
หนูอยากสั่งข้าวผัด
พี่สั่งยัง
ไม่อยากกินข้าวผัด
เมนูไหม
ไม่เอา
เราจะสั่งถูก
สั่งข้าวผัดทะเล
อ๋อได้ยังเอายังนี่หว่า
เอาข้าวผัดทะเล
นี่คืออะไรครับเสือร้องไห้
จานเล็กจานใหญ่
จะมีปีนเขารอบสามมีครับผมบอกเลยว่ามีแน่นอน ป้าตุ่มมีแน่นอนครับผม แอดพี ก็พื้นรองเท้าหลุดใช่หลุดนะแต่พี่พีนี่สุดยอดนะบอกไว้ก่อน โคตรทรหดฮะ แป๊บนึงพี่ อ่ะเอาไว้ที่พี่เลย ตอนเย็นอาจจะต้องรบกวนพี่หมี <laughs> ขับกลับนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วขาเปื่อยขาป่วย
อันนี้คืออะไร
พี่แหลมโอเคขึ้นแล้วครับผม พี่แหลมโอเคขึ้นแล้วฮะ อุ้ย ขออันนี้นะขอมัน จุ่มแล้วจ้ะจุ่มจุ่มจุ่ม อาจารย์ลงมาแล้วจ้า ผมก็ลงมากับอาจารย์นี่แหละ ตอนนี้อยู่ร้านข้าวอาจารย์ไปอาบน้ำ
เคยเห็นไปวัดแล้วเจอไม่ชีแบบว่าผู้จัดการนะ
แม่ถาม
สวัสดีครับครับ
นี่ไง
แหลมเป็นอะไรมาเขาดูไม่ทันนี่ครับ นี่เลย
แผลจะเยอะเลยเนาะเหมือน
เป็นตรงนี้
เขา
มันเป็นแผลเย็บ2 เข็มครับแล้วก็ฉีดยากระตุ้นบาดทะยักอีกเข็มหนึ่ง
ก็ขอบคุณกระเป๋ายา
ก็เดี๋ยวมันจะปวดไหล่ตรงนี้ที่ฉีดยาเนาะแล้วก็มันเดี๋ยวมันจะปวดตรงแผลที่เย็บครับ แค่นั้นแหละตอนนี้มันยังเป็นยาชาอยู่ไง ยาชาอยู่แต่มือไม่เป็นไรนะเนี่ยขยับมือได้ปกติขยับมือได้ปกติเห็นป่ะ นี่ทำอย่างนี้ได้ป่ะ
เราไปถึงก่อนแล้วเราจะไปพักกันก่อนเนาะ
นี่
ใครเนี่ยสองคนก็
เห็นเปล่า
พี่เดิน
ไม่มีปัญหาขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ เดี๋ยววันพุธถ้าเกิดวันไหนไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำแผลกันยังไง <laughs> อุ้ยนั่งตุ้มตุ้มต่อมต่อมบอกพยาบาล ผมว่าบอกพยาบาลว่าสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ <laughs> กูเนี่ยกลัว
มันดังป๊อก
โคตรสงสารเลย หายไว
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลย
บ๊ายบาย
เห็นไหมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยแข็งแรงไกลหัวใจมากครับ
มันไม่กว้างดีที่ไม่กว้าง
เนี่ยของแท้เพื่อนผม
มั่นใจยังจังหวะ มั่นใจยัง
ของแท้เพื่อนผม อาจารย์นั่งไหนอาจารย์นั่งตรงนู้นเหรอ
ก็วาร์ปไงอาจารย์พอไอ้นี่เขาวาร์ปวาร์ปเลย ด้วยใจมุ่งมั่นอาจารย์
ใช่ครับตรงระหว่างตรงแถวประมาณนิ้วโป้ง ระหว่างนิ้วโป้ง ตรงประมาณเนี้ยนะ เวอร์เลย
มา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 อาบน้ำไหม อาบน้ำมามาอาบน้ำ พี่หมีรู้ได้ไงว่าหนูไม่อาบน้ำว่าไอ้ฝนไม่อาบน้ำ
เจอแล้วจ้าเจอแล้ว <laughs> ไหนว่าคือแผน หนักไปหน่อย ตอนแรกกะจะเดินมาสองคนชิวๆไปรอเว้ย กะว่าจะไปรอไงจะไปรอ จากพูดกันนี้อ๋อได้ครับก็คือตัวมันเองเนี่ย
เหมือนที่สั่งจำไม่ได้หรือเปล่า
ยังไม่มา
มันไม่มา
เราสั่งโต๊ะจะพอวางหรือเปล่า
ผมไม่มีสองแก้วนะ
พี่หมีอ่ะมีปากเดียวกินอะไรสองแก้วอันนี้หนูจำคำไม่ผลมามันอยู่ในใจเมื่อกี้เนี่ยมันเคยว่าหนู รู้
พี่หมีพาไปจ้ะ ชื่อร้านไร่อิสระรีสอร์ทบ้านไร่อิสระรีสอร์ท เขาเป็นรีสอร์ทด้วยนะจ๊ะ
ได้อยู่ไหมได้
ได้ แต่ว่า โอเค
อะไรวะ
ได้ โอเค
นี่ถ้าเกิดไปตามคุณเจมลงมายังไม่ได้ถึงนี่
คุณดาม
เดินกันไปเรื่อยผมแบบเดินเที่ยวทุ่ง เดินไปไหนไป
แล้วตกใจคนไหมมาตั้งแต่เช้าแล้วเขาตกใจตั้งแต่เช้าแล้วพี่ เมื่อเช้าเขาไม่คิดว่าอาจารย์มาเพราะว่าพี่หมีมาจองไม่ได้บอกว่าใครมาใช่ป่ะพี่ จ๋าอุ้ย
อันนี้ก็ขอปลา
โอ้ อุ้ยน่ากินอ่ะ
กินดิ อุ้ยร้อนอ่ะ
ก็จะจับมันก็ให้นี่
อันนี้เยื่อไผ่นะคะ
อุ้ย
มากครับ
เยอะผ่า
ฮะเราสั่งสองเหรอ
ได้ที่เยอะ
ไม่เยื่อไผ่
เหมือนกัน
บอกปลา
ไม่ใช่ปลา
อุ้ย
ผมนึกว่าเป็นแบบว่าเป็นถ้วยเดียว
เอาอ่ะ วันนี้อาจารย์ไปไหนอาจารย์มาลพบุรีครับผม เดี๋ยวก็กลับแล้วตอนนี้ทานข้าวอยู่แล้วเดี๋ยวก็เดินทางกลับแล้วฮะ
วิ่งไปสั่งครับ
พี่สั่งเยื่อไผ่
เยื่อไผ่อันนี้
เยื่อปลา
เหรอไม่แล้วเมื่อกี้นี้ที่สั่งไปสั่ง
เขาสั่งนี่แหละ
เหมือนกัน
ไม่ใช่เขาสั่งทำหรือเปล่า
แล้วก็ยกเลิกไปอันหนึ่งก็ได้บอกเขา
นอก
อร่อยไหมคะแอดอร่อยครับร้านนี้ดีนะครับใช้ได้เลยส่องอาหารหน่อยค่ะได้
เอาเลย
ตักให้ตัก อันนี้คืออะไร
ขึ้นเขาเหนื่อยไหมครับโหถามว่าเหนื่อยไหมสุดๆเหมือนกันนะแต่สนุก เลยสนุกเลย สนุกเลย มันแค่
ความที่
ขึ้นอ่ะมันไปหนักเพราะว่าหนักพวกยาพวกอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยด้วย
แต่ผมเต็มที่นะผมจาค้าเรื่องยาเรื่องอุปกรณ์เรื่องแบบยาสามัญแบบเบื้องต้นอะไรเงี้ย เพราะว่าผมเผื่อไว้ไงเผื่อได้ใช้สรุปสุดท้ายเพื่อนเพื่อนได้ใช้คนแรก
นู่นให้ปัดให้ปัด
ขอบคุณครับ
นู่น
ขอช่วยพี่
ดีขึ้นแล้วครับ
โอเค
พี่
พี่หมีเอากระเพาะปลาไหมคะ
พี่ DUM
ฮะ
ที่สั่งไปเป็นกระดูกอ่อนเยื่อไผ่ไม่ใช่น้ำแดงนะคะ
อันนี้พี่หมีสั่งอะไร
อันนั้นคือเยื่อไผ่น้ำแดง อันนี้คือกระเพาะปลาน้ำแดง แล้วกระดูกอ่อนเยื่อไผ่คือเป็นเหมือนต้มจืด
ทันยังครับ
กำลังทำอยู่
ทันไหม
ต้องเอาก็ได้มั้ง
ถ้าไม่ทันก็ไม่ถ้าไม่ทัน
ถ้าไม่ทัน
ไม่เอามันเยอะไป
เพราะมันเยอะ
ถ้าไม่ทันก็ไม่ต้อง
ยำครับ
อุ้ยยำน่าทานนะพี่
นี่ยำพี่
เจ๋งอ่ะ
พี่
ไม่กินด้วยกันแหละ
ไม่มีที่วาง
บอกว่าถ้าทันเอาออกได้ไหมเนี่ย
ถ้าไม่ทำอ่ะไม่เอา
บอกเขาแล้ว
อ๋อไปโดนไปสะดุดเฉยๆครับ มันก็เลยไปโดนพระ นิดนึงก็เลยทำให้พระเนี่ยไปพลาดโดนแขน ได้โดนมือ ก็เลยโดนบาด
หนูว่ารสชาติ
ทำพระนะ
สวัสดีครับพี่ทอมมี่ พี่นารีสวัสดีฮะสวัสดีค่ะแอปปัดโอเคอยู่ปะคะโอเคสบายครับผม นะฮะเราเดินทางไประยะเวลาระยะทาง 82 กิโลนะฮะ ใช้เวลาเดินทางไปทั้งหมดประมาณ 2 ชั่วโมง 21 นาที แล้วก็พลังงานที่ใช้ไปในการเดินทางขึ้นเนี่ย 1,440 แคลอรี่นะฮะ อันนี้อะไรจ๊ะอ๋อเหมือนกันใช่ไหมมา โอเครบกวนพี่ จ้า ขอบคุณมากครับ
เก็บเลยได้ไหมครับ
อันนี้เก็บเลยก็ได้พี่ ขอบคุณมากครับผม
อร่อย
จะโดนไหมอ่ะเปียกจะโดน
ถ้ามือสั่นๆอะไรก็คือผมทานข้าวนะพี่
ข้าวผมดีกว่า
มือสั่นๆคือกระสั่นไง
เนี่ยเฮ้ยดู
หืม
ดูเยื่อไผ่เลย
ไหนมันคืออะไรอ่ะ
ให้ดูเยื่อไผ่
เดี๋ยวเอ๊ะดูเขาให้เอากล้องมา
ให้กล้องดู
ให้กล้อง
อ๋อ
เยื่อไผ่เยื่อไผ่
อะไรอ่ะอ้าวเมื่อกี้ยังไม่หมดเลย
ไม่เมื่อกี้มันไม่มีเครื่องข้างล่างเพิ่งคนขึ้นมา
อ๋อเพิ่งคน ไปกลับครับโอ้โห คือพี่เขาทำไว้สักพักแล้วล่ะ
ตรงกลางได้ไหม จะได้ช่วย
ใช่อ๋อไปกลับใช่รวม2 ชั่วโมงไปกลับถูกต้องครับ
อันนี้เป็นเหมือนต้มแซ่บ
ใช่ถูกต้องถูกต้องอันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ ขอบคุณมากครับพี่
นี่
จ๋า
พี่หมีโชว์ดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่อ่ะ
เฮ้ยเยื่อไผ่ที่นี่ดีว่ะ
หอมนะ
เอาเยื่อไผ่หน่อย
ฉุนยาจีน
เอาเยื่ออันนี้เยื่อใยนะ
โอ้ เยื่อยงเยื่อใยโอ้
เอ้ยแล้วมันจะผสมกันจะอร่อยเหรอ
ใส่ไปฮะมันก็ลงในท้องเหมือนกันนะ
ไม่ก็เอาอรรถรสไง
กินยากเลย
นี่เราลองข้าวผัดใช่ไหม
ฮะ
ไม่เอาแล้วนะข้าวผัด
เอาแล้วเนี่ยเยอะแยะเนี่ยมีข้าวอีก
มีข้าวอยู่
ไม่เอาแล้ว
เออเขาทำยัง
หิวเลย <laughs> หิว
เดี๋ยวรอเขาเดินมาแล้วบอก
พอดีเขาทำพอดี
เดี๋ยวก็บอกว่าทำแล้วคือเก่า เทคนิคการอยากขาย
กระเพาะปลาอร่อยอ่ะ
อืม กะเพราดีเหมือนกันนะ แมงวันเยอะไปหน่อย
บอกเขาจะให้ยาไม่ให้ยาไปทวงเจ๊บอกให้ไปทวง
ยาอะไร
พนักงานที่เด่นเลยช่วยนำพากลับบ้าน เขาหลงทางไงคุณเจมส์
อ๋อ
คุณน้อง
น้องครับ
คุณนุ้ย
กินข้าวน่าทานครับขอบคุณครับพี่สิริวัล ขอโทษนะครับถ้าแบบ เคี้ยวๆแล้วแบบไม่มีมารยาทนิดนึงนะ
ช่วยเขาหลงทางเลย
อาจจะจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ
กุญแจรถ
อยู่ที่พี่หมี
แหลมกินไหม หรือศีลแปด
แบบไม่กินข้าวตอนเย็น
แค่ไม่กินข้าวเที่ยงเฉยๆตอนเย็นก็ไม่ได้กิน
เนี่ยมีน้ำพวกนี้อยู่ในรถนะเอาปะ
อ๋อพี่กินในนี่เย็นๆไปแล้วจ้ะ
ใช่ผมเลยไม่ได้ไลฟ์ไงบนเขาอ่ะพี่แนท
เอาปะ
เดี๋ยวค่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยว ค่อยอาจารย์บอกจะให้เนยไอเนยข้นเดี๋ยวค่อยกินอันนั้นตอนกินยาตอนเย็น
เฮ้ยเรามีเนยปารามัดอยู่อ่ะเอาป่ะ
ไม่ตอนเที่ยงเรากินยา
อ๋อโอเค
อร่อยอร่อยเยี่ยไผ่
ไม่เคยกิน
มันจะกรุบ
คือแมงกะพรุนไหม
ไม่เหมือนเลยจ้ะ
อ๋อขอบคุณครับพี่แอดขอบคุณมากเลยครับพี่
หิวเลย
ขอบคุณที่ชมน้องนะครับ
สี่คนสั่งกันเป็นสิบเลย
ผมก็เป็นผู้บริหารติงตองนะคนหนึ่งนะฮะอย่าไปถือสานะครับ ลูกน้องจะไล่ออกตอนไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ใช่ครับไม่ทานแต่ไม่ทานข้าว พี่ไส้หมูอร่อยนะ ไส้หมูทอดอ่ะ
เอา น้ำตกหมูไหม พี่เหมียวน้ำตกไหม
เอาครับ
ใช่พี่ร้อน อุ้ย โอ้โหเพื่อนแม่งน่ารักว่ะ โคตรรู้ใจเลย วันนี้ไม่เอาค่าทำยาค่าทำแผลไม่เอาแล้ว500คืนกัน
ให้กินข้าวหอมเนี่ย
80ยังเกินแล้วมั้งคุณครับ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องเฮ้ยขอบคุณมากนะแหลม
เห็นแล้วแบบกินข้าวสองมื้อ
เพื่อนใจดีนะ เอาขาตั้งกล้องมาให้นะทุกคน มันเห็นแล้วมันสงสาร
รออยู่เนี่ย
เผ็ดนิดนึง
แล้วให้คนกินเผ็ดกินนะเผ็ดนิดนึง
เข้ากับ
อ่ะโอเค
ไม่รู้จะดูช่องไหน
ปากแม่ลงไปพันเมื่อกี้เขาบอกเขาขึ้นเขาเขาวัดแล้วหายไป1,400 แคลใช่ไหมป่ะ
ใช่จ้ะ
ถ้าเป็นแม่ขึ้นเมื่อกี้ลงมาเนี่ย แม่จะไม่มีชีวิตรอด
ตอนแรกแม่หุ่นประมาณนี้หุ่นประมาณนี้ตอนพอลงมาเหลือประมาณนี้ <laughs> เดินทีพิ้วเลย
ขนาดนั้นเชียว
ใช่ครับคุณเจมส์กับคุณน้องกลับกรุงเทพแล้วครับ
ไม่ได้ปักตะกร้าอะไรนานแล้วอ่ะ
พี่ก็ไปปัก
อ๋อนึกว่าบอกพี่อายุไม่ถึง18
ใจแล้ว
อะไรของมัน
อะไร อันนี้ดีไหม รอ
นัวดิ
อร่อยเลย
ทำไมชิ้นมันเริ่ม พอแล้วพี่นะ
โชว์นี่มากไม่โชว์ อันนี้ดี น้ำตกน้ำตก
น้ำตกสาริกานะเอาไป อยู่นครนายกไง
เอราวัณได้ไหม
เอลงโอ้โหกาญจนบุรีไกลไปโอ้แต่ชอบนะผมขึ้นไปถึงชั้น7ข้างบนเลยนะ สมัยก่อนนะ
สมัยนี้ ไหวไหม
มันผ่านไปแล้วประมาณ20 ปีอะ
ไหวไหม
ไหว ก็แต่ละชั้นมันมีน้ำตกทุกชั้นอะ เล่นสามารถเล่นได้แต่ชั้น7นี่คือสวยที่สุด น้ำเป็นสีฟ้าเลยนะ
แต่รัชดาก็มีเปล่า ชั้น 7
นั่นมันสวรรค์ชั้น7คนละอย่างกันพี่ ไม่เอาดิ <laughs> เดี๋ยวผมเมื่อเช้าผมเมื่อวานผมโยนเปลอยู่
ต้องลองไลฟ์ดู ลองไลฟ์ดูว่ามันไอ้นี่ไหม มันบอกว่ามันจะปิด Data ผมก็ลองปักตะกร้าดูได้ที่โมอ่ะ
ก็ยัง
จะปิด Data พี่ทำไม ทำอะไรผิด
มันเตือนหรือเปล่า มันเตือนก่อนนะก่อนปิดอ่ะ
ผมเตือน3 ครั้งแล้ว
นึกว่าน้ำตกไม่ใช่พี่แนทคนละที่
ใช่เห็นไหมบอกแล้วดี
ไม่เป็นไรผมว่า
มาพี่รัก
อร่อยอร่อยจ้า
ไม่นัว
เอาอีกไหม เอาผักไหม อิ่ม คนละขับกู น้อยจัง
ไม่ใช่กินเยอะเดี๋ยวหลับ
อืม
ที่ต้นทาง หลับ ไม่นอนแน่
นะดูกันไปก่อนนะอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ อุ้ยขอบกุ้งมากสิ จ้า นะฮะ
อ้าวคุณไปสักตัวหรือยัง ใช่ไหม
อ้าวอาจารย์ไลฟ์อยู่เหรอ ทุกคนไปช่องอาจารย์นะอาจารย์ไลฟ์อยู่ บ๊ายบาย